ฮ่าอยากมีเครื่องเจ็ตสีม่วงอ่ะแต่ต้องเติม Robux ไม่รู้จะทำไงดี เฮ้ยนั่นมันปุ่มอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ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 เฮ้ยอะไร dog dog อ่ะ dog dog อ่ะ dog dog อ่ะไอ้ เฮ้ย DogBux Shop DogBux Shop ร้านรับบริการขาย Robux ระบบ ID บวก pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจและกดเก็บผ่านใน Blox Fruits ต่างๆรับสามารถมาใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
พี่เลสพี่เลสทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ID Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก๋และก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
สวัสดีครับ อยู่กับผม Red DeMon นั่นเอง ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม build a boat นะครับผม ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ย รู้สึกว่าเบื่อการที่ผมทำ build a boat เนี่ย สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมว่าอยากให้ผมเนี่ยไปอัด map อะไรอะไรต่างๆเนี่ย สามารถท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วก็ดันๆกันมานะ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเนี่ยจะมาสอนวิธีการหาหรือว่ามาบอกเนี่ย คือจะมีสิ่งนี้ไว้ท่านผู้ชม นี่ มีอะไรอีกล่ะ ยกตัวอย่างก็ไอ้พวกนี้ก็ได้ นี่มี นี่พวกแบบเนี้ย นี่แบบนี้ มีอันนี้ มีแบบ อันเนี้ย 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 คือไอ้ผมเห็นท่านผู้ชมเนี่ย คอมเมนต์มาเยอะมากเลยนะผมว่าให้สอนหาลูกอมนะผม บางคนก็ให้หาต้นไม้ บางคนก็ให้หา jetpack ตัวนี้ ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะผมว่าของพวกนี้เนี่ยมันเป็นของอีเวนต์นะครับผม
Okay.
ลูกอมนี้ก็เป็นของอีเวนต์นะ ก็ต้องรออีเวนต์มันมาเนาะ ไอ้พวกนี้มันก็เป็นพวกของอีเวนต์ต่างๆนะผมก็ผมอยากจะบอกไว้ว่าไอ้พวกเนี้ยตอนนี้เนี่ยมันยังหาไม่ได้นะผม คือเหมือนคนคอมเมนต์แบบอยากได้กันเยอะมากๆเลยนะผม แต่ผมก็เข้าใจแหละ แต่บางคนไม่ได้มาเล่นเร็วไง ก็เลยอาจจะยังหาไม่ได้นะผมพวก ชิ้นอย่างเงี้ย พวกล้อรถ พวก ต้นไม้ พวกลูกอมอะไรอย่างงี้นะครับผม แต่ผมก็มาเล่นเกือบไม่ทันแหละ เพราะว่าถ้าผมมาเล่นทันผมมีลูกอมเยอะกว่านี้ผมมาเล่นเกือบไม่ทันนะครับผม ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะผมว่าสำหรับคนไหนที่มาเล่นไม่ทันแล้วได้ของมาประมาณนิดเดียวเนี่ย ก็ไม่ต้องเสียใจนะผมเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันก็วนกลับมาอีก ส่วนแบบถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยอยากได้บล็อกนีออนเนี่ยไอ้บล็อกไอ้ตัวเนี้ย เยอะๆผมว่าถ้าผมจะไม่ผิดผมเคยสุ่มได้จากกล่องปะ หรือผมหาจากไหนนี่แหละ แต่ผมมั่นใจว่ามันเคยมาให้ซื้อ มันเคยมาให้ซื้อนะ เพราะผมมีเยอะพอสมควรอยู่นะ เนี่ยผมมีอยู่300กว่า มันเคยมาให้ซื้อป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ ว่ามันอยู่ในไหนอะเนี่ยนะมันเคยมาให้ซื้อในพวกเนี้ย แต่ก่อนนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าตอนมันมาซื้อมันขายเท่าไหร่นะครับผม มันเคยมาให้ซื้อจริงๆนะ อันนี้ผมจำได้อยู่ว่ามันเคยมาให้ซื้อจริงๆ ไหนดูนี่ไอ้พวกนี้ไม่มีอยู่ละ โอเคท่านผู้ชมก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะผมว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยก็เป็นของ limited นะ ไม่เชิง limited หรอกเป็นของพวกอีเวนต์ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นของอีเวนต์นะผมก็ยังไม่สามารถหาได้นะผมในตอนนี้นะ ก็ต้องรอให้อีเวนต์เนี่ย อย่างน้อยคือต้องรอให้มันวนกลับมาแล้วผมอ่ะแล้วผมจะลองทำอะไรให้ดูท่านผู้ชมอ่ะ ต้นไม้เนี่ยมันทำอะไรได้ ต้นไม้มันก็แค่วางตกแต่งเฉยๆประมาณนี้ มันก็แค่วางตกแต่งประมาณนี้นะผม อันนี้ก็เป็นของอีเวนต์นะผมจาก อีเวนต์อะไรวะ อีเวนต์คริสต์มาสป่ะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นของตอนช่วงอีเวนต์คริสต์มาสนะผมสำหรับไออันเนี้ยไอชิ้นที่ผมโชว์ตรงหน้านะ น่าจะเป็นของตอนช่วงอีเวนต์คริสต์มาสนะผม อ่ะ ต่อไปนะผมเอาเป็นชิ้นไหนอีกดีล่ะ มี อ่ะ ชิ้นนี้ก็เป็นคริสต์มาสเหมือนกันนะผม อ่ะ ข้อดีของมันคือมันเวลากดยิงเนี่ยมันยิงได้สองครั้งนะเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้คือข้อดีของมันนะผมมีอยู่3อันเท่านั้นแหละ มันเป็นอีเวนต์ ชิ้นต่อไปนะผมเป็น อันไหนล่ะ เดี๋ยว ไอพวกอันนี้น่าจะมีโค้ดอยู่แต่ว่า มันใส่ได้ไม่กี่อันนะ ผมซื้อมาเพิ่มด้วยแหละ มี นี่มีล้อนี่ ล้อ candy นะผม ทั้งล้อหน้าล้อหลัง แล้วก็ล้อคุกกี้นะครับผม ทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับผม นี่ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นของอีเวนต์เหมือนกันนะ อันนี้เป็นของอีเวนต์คุกกี้ อันนี้เป็นของอีเวนต์คริสต์มาสนะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับผม เนี่ย แล้วก็ มีอะไรอะดาวนี่ผมไม่รู้ว่าหายังไงอะดาวผมไม่มั่นใจนะว่าหายังไงผมลืม อันนี้จากอีเวนต์ Easter egg ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนี่ อันนี้จากอีเวนต์ Easter egg ไข่มังกร ต่อไปลูกอมนี้ก็น่าจะหลายๆอีเวนท์ที่เข้ามาก็ มีลูกอมค่อนข้างบ่อยนะครับผม จริงๆอันนี้จริงๆนะผมมัน หลายๆอีเวนท์ที่เคยผ่านมาเนี่ยมีลูกอมบ่อยมาก บ่อยแบบน่าเหลือเชื่อเลยนะท่านผู้ชม คือ ลูกอมนี้มาแทบจะทุกอีเวนต์เลยปะ บ่อยอะมาบ่อยอะท่านผู้ชม แล้วก็มีอะไรอ่ะในตัวผลอันนี้ อีเวนต์ Easter egg นะท่านผู้ชมไอ XO เนี่ยอ๋อท่านผู้ชมผมจำได้แล้วว่าบล็อกนีออนเอาจากไหน เวลาที่มันมีพวกอีเวนต์ต่างๆเนี่ยมันจะชอบได้บล็อกนีออนด้วยไงเออใช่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 ผมจำได้ละ lucky block นี้เป็นภารกิจในตัว นี่เป็น quest นี่เป็น quest พวกนี้นะครับผมอ่ะถ้าเกิดคนไหนเนี่ยยังทำไม่เสร็จเนี่ยก็คอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมสามารถทำคลิปสอนทำได้จริงๆไฟล์มีเนี่ยผมจะทำเสร็จแล้วแต่ผมขี้เกียจผมรู้สึกว่ามันคิดไม่รู้จะทำไปทำไมอะรางวัลที่ได้ก็จะเป็นบล็อกกาว25ปุ่ม5ริเวอร์5เอ้ยริเวอร์3แล้วก็ ทอง 1,000อ่ะก็ได้เยอะอยู่แหละแล้วอันนี้ล่ะอันนี้ได้ทอง500ได้ firework 20แล้วก็ได้บล็อกอิฐอีก100ก็ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมนะ บางอันก็ไม่จำเป็นเลยแต่ผมก็ทำมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะผมก็บอกไว้ก่อนเลยว่าบางอันก็ไม่ได้จำเป็นมากนะผมแต่ผมก็ทำมาทำไมก็ไม่รู้ ตัวนี้ fabric box อันนี้ได้สปริงนะ servers ว่านี่อันนี้ได้อันที่คนหลายๆคนต้องการเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมมาทำคลิปสอนดีกว่าโอเคท่านผู้ชมก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะผมว่ามันเนี่ยในหลายๆชิ้นที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นหลายๆชิ้นที่ส่วนมากเนี่ยจะเป็น limited นะครับผมหลายๆคนเนี่ยน่าจะหาไม่ได้แล้วนะครับผม ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะหาไม่ได้แล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยอยากได้นะผมก็ต้องรออีเวนต์มันกลับมาแล้วก็หามันนั่นเองนะผมขอบอกไว้ก่อนเลยก็ไม่มันอีเวนต์ก็มาไม่ได้ยากนะ เดี๋ยวผมให้ดูอะไร สร้างอะไรดีอะ สร้างรถเหรอ จะสร้างรถก็ อันนี้เป็นล้อหน้า เอาบล็อกห่างกัน เอาบล็อกห่างกันนิดเดียวพอเอาเป็นบล็อกทองละกัน นี่ประมาณนี้ แล้วก็ นี่มันเป็น3บล็อกใช่ปะ นี่ประมาณนี้ บล็อก candy ล้อมันใหญ่นะแต่ว่าใหญ่สุดก็น่าจะเป็นคุกกี้อ่ะอันนั้นใหญ่จริง ล้อโคตรใหญ่ทำมาทำไมก็ไม่รู้ใหญ่มาก นี่ประมาณนี้ใส่ล้อสีแดงลงไป ปึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้แล้วก็ล้อสีเขียว ล้อสีเขียวนี่คือด้านหลังนะล้อสีแดงคือด้านหน้านะมันจะมีบอกอยู่ ต่อไปก็เก้าอี้ นี่เก้าอี้ แล้วก็นั่งก็กด play นี่ท่านผู้ชม <laughs> รถแคดดี้รถแคดดี้ ขับไปแป๊บ แหนน อุ้ยอุ้ยความนะความนะ ล้อมันก็ น่าจะแข็งพอๆกับล้อเติมปะ ผมไม่มั่นใจว่าล้อเติมกับล้อไอ้พวกนี้อันไหนแข็งกว่ากันนะ อุ้ยโอ้ท่านผู้ชมดูดิดูดิแยกเกินนะแยกเกินนะ <laughs> reset ตัวเลยก็ได้ คือเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะผมว่าระหว่าง ล้อตัวใหม่กับตัวเก่าเนี่ย อันไหนแข็งกว่ากัน สำหรับล้อแคนดี้ ความแข็งอยู่ที่25เอ้ยไม่ใช่ล้อคุกกี้ความแข็ง25ล้อเติมความแข็ง40โอ้ยล้อเติมแข็งกว่าเยอะเลย ล้อเติมแข็งกว่าล้อเติมแข็งกว่าล้อต่อไปก็ยังเหลือล้อแคนดี้แคนดี้10โอ้โหบางกว่าคุกกี้คุกกี้แข็งกว่าเยอะเลย โอ้แต่ว่าล้อเติมนี้ความหนา40เลยนะโคตรแข็ง ประมาณนี้นะผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกนะผมว่าของบางชิ้นเนี่ยมันเป็นของแบบพวกอีเวนต์นะมันผมอะสอนหาไม่ได้คือเห็นคนคอมเมนต์มาเยอะมากว่าสอนหานู่นสอนหานี่คือบางอย่างเนี่ยมันเป็นของอีเวนต์แล้วมันทำไม่ได้ไงท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าไม่อยากสอน แต่ตอนนี้เนี่ยมันทำไม่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ยทุกคนเนี่ยเข้าใจด้วยนะผมโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมอ่ะใครชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ให้กับช่องผมได้นั่นเองสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละ บาย